ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเทน่านะครับเทน่าวิบากนะครับ ก็เตรียมจัดส่งให้ลูกค้าทางศรีสะเกษนะครับของเสี่ยสมปองนะครับคันนี้ก็จะเป็นเทน่านะครับลูกค้าก็เอาไปไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับก็ราคาคันนี้นะครับก็จบอยู่ที่ ห้าหมื่น ปลายๆนะครับราคารวมตัวรถนะครับนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่มีรถมานะครับให้ผมหารถให้พร้อมปั้นนะครับก็จบอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ปลายๆนะครับเพราะว่าคันนี้ก็จะใส่เป็นดุมสูตรหน้าหลังนะครับจะเป็นดุมของ เค แอล เอ็กซ์ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวผมพามาดูชุดโช้คหน้าก่อนเลยนะครับชุดโช้คหน้านะครับ คันนี้ก็จะเป็นชุดโช้คหน้าหัวกลับนะครับแกน สี่สิบเอ็ด มิลนะครับแกนโช้คนะครับส่วนกระบอกโช้คก็ตัวอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับส่วนขนาดแฮนด์นะครับแฮนด์ผมจะใช้เป็นแฮนด์ Pro Taper นะครับจะเป็นแฮนด์ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับแฮนด์ขนาด ยี่สิบแปด มิลนะครับส่วนมีประกับโดมิโนนะครับประกับโดมิโนโดมิโนเบิกใหม่นะครับปั๊มบนนะครับเบิกใหม่นะครับแล้วก็จะมีมือเบรกนะครับจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับแบบพับได้นะครับอันนี้นะครับแบบพับได้นะครับแล้วก็จะมี มือคลัตช์นะครับมือคลัตช์ก็จะเป็นงาน ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับแบบพับได้นะครับก็จะมีสวิตช์นะครับเปิดปิดไฟนะครับนี่นะครับ นี่ครับเปิดปิดไฟได้เลยนะครับ ก็จะมีพวกแบตเตอรี่ใหม่นะครับที่ผมใส่ให้นะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับพวกนี้ใหม่หมดเลยนะครับพวกสายคลัตช์หูกระจกพวกอะไรเงี้ยปลอกแฮนด์นะครับพวกอะไรเงี้ยจะใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีดุมหน้านะครับที่ผมใช้จะเป็นดุมของ เค แอล เอ็กซ์ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เป็นดุมสูตรหน้าหลังนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ขนาดล้อหน้านะครับขนาดล้อหน้าที่ผมใส่ให้นะครับ จะเป็น ล้อหน้าวงล้อเอสตองนะครับขอบสิบเก้านะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นะครับ ล้อหน้าจะเป็นเอสตองนะครับ ล้อหน้าสิบเก้านะครับหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก นะครับขนาดยาง เจ็ดสิบทับร้อยขอบสิบเก้านะครับเดี๋ยวมาดูยางหลังนะครับขอบหลังนะครับ ส่วน ล้อหลังจะเป็นวงล้อเอสตองเหมือนกันนะครับขอบสิบเจ็ดหน้ากว้าง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับนี่นะครับดุมดุมที่ผมใส่ให้ลูกค้าจะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ผมทำสีให้ใหม่นะครับแล้วก็จะมี พวกจานดิสพวกน็อตอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับแกนล้อหน้าแกนล้อหลังก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแกนตะเกียบนะครับแล้วก็พวกปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปั๊มใหม่นะครับ อ่าแล้วมาดู นี่นะครับแผ่นปิดท้ายนะครับคันนี้ก็จะเป็นงานสแตนเลสนะครับผมพับ <laughs> ผมพับแล้วเอามาปิดท้ายอย่างนี้เลย นี่จะเงาแบบนี้เลยนะครับ นี่เราจะมีโช้คหลังนะครับโช้คหลังนะครับเป็นของใหม่จะเป็นของ วาย เอส เอส นะครับ แล้วก็จะมีเดี๋ยวผมมาดูท่อนะครับท่อคันนี้จะเป็นท่อปลายโปรนะครับ อ่าจะเป็นท่อปลายโปรครับท่อนี้จะเป็นงานของช่างนัดนะครับ เอ็น เอฟ เอส นะครับนี่นะครับ โช้คหลังเบิกใหม่นะครับส่วนงานสีนะครับงานสีในตัวรถนะครับที่ผมพ่นจะเป็นงานสี ทู เค นะครับ จะเป็นงานสี ทู เค ทั้งคันนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นชุดเปลือกของ ซี เอฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ เครื่องนะครับที่ผมทำให้คันนี้นะครับดูงานสีนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นเครื่องคันนี้จะเป็นลูกห้าสิบห้านะครับ ลูกห้าสิบห้ามิลนะครับ อ่าคาบูแดดนะครับที่ผมเปลี่ยนให้เป็นลูกสูบแหวนนะครับลูกลูกสูบขนาดห้าสิบห้ามิลแล้วก็จะมีพวก ก้านสูบนะครับลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับแผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์นะครับพวกซีลต่างๆในตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะมีพวกย้ำคลัตช์ให้ใหม่นะครับพวกซีล ลูกปืนข้อเหวี่ยงคาบูเป็นคาบูแดดนะครับคว้านเป็นลูกสูบแหวนนะครับหัวทงหัวเทียนเนี่ย ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับก็คันนี้จะออกแนวซิ่งๆหน่อยนะครับเครื่องนะครับผม ก็อย่างพวก กรองอากาศนะครับคันนี้ผมจะใช้เป็นกรองอากาศเดิมนะครับกรองอากาศเดิมนะครับคันนี้ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ นี่ครับ คันนี้จะเป็นกรองอากาศเดิมนะครับแต่ผมเบิกใหม่นะครับคันนี้นะครับกรองเดิมนะครับแต่ผมเบิกใหม่นะครับพวกขาตั้งนะครับขาตั้งเบิกใหม่สปริงขาตั้งของใหม่นะครับน็อตขาตั้งใหม่นะครับพวกน็อตในตัวรถนะผมจะเก็บให้ใหม่หมดเลยนะครับนี่นะครับ พวกคันเกียร์นี่ก็ใหม่อันนี้ก็เป็น แบบพับได้นะครับ นี่ครับพวกก๊อกน้ำมันกรองเนี่ยของใหม่หมดนะครับ นี่นะครับ เนี่ยครับปั๊มบนปั๊มล่างนี่ครับปั๊มเนี่ยของใหม่หมดเลยนะครับ พวกจานดงจานดิสอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวก ลูกปืนคอนะครับลูกปืนคอถ้วยคอผมจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ นี่นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับรายละเอียดในตัวรถนะครับ นี่ครับ คันนี้จะเป็นเทน่านะครับเทน่านะครับลูกค้าไม่มีรถมานะครับให้ผมหารถให้พร้อมปั้นนะครับก็คันนี้จบอยู่ที่ ห้าหมื่น ปลายๆนะครับรถมีเล่มนะครับ รถมีเล่มนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นะครับส่วนท่านใดสนใจนะครับตอนนี้ก็คิวยาวแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับคิดว่ารอได้ไม่เร่งไม่รีบนะครับสามารถมัดจำจองคิวได้นะครับ คิวว่างกันยาปีหกเก้าเด้อครับ นะครับรายละเอียดคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> ครับ นี่ครับ ครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักแชทมาได้ครับทักแชทมาได้นะครับ รายละเอียดคุยกันนะครับมาคุยกันก่อนนะครับค่อยตัดสินใจนะครับคันนี้ก็เตรียมส่งให้ลูกค้าทางจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ <laughs> ไปขี่เข้าไร่เข้าสวนอยู่ศรีสะเกษนะครับรถส่วนใหญ่ที่ผมปั้นนะครับจะเป็นรถเข้าไร่เข้าสวนซะส่วนใหญ่นะครับที่ลูกค้าสั่งนะครับ อ่านะครับผมจะประมาณนั้นเลยนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับก็ ฝากติดตามอู่ช่างเบิร์ดด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคันต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทีนะครับก็คร่าวๆจะประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆนะครับรายละเอียดในตัวรถนะครับ อ่า ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ